ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย และก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาคลิปนี้แนวทางนี้ก็ใช้กับ หนึ่งสิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลย เจ้านี้ แนวทางดับบูนหลักร้อย ฝากมาดับสี่ ฝากมาดับสี่ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับ เด่นบูนสองตัว ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อดีตที่แล้วหนึ่งศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาศูนย์หนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ ก็ฝากมาแนวทางร้อยสิบหน่วย ฝากมาแนวทางหลักร้อยหนึ่งศูนย์เก้า สิบสามสี่ห้าหน่วยเจ็ดแปดเก้า รวมเข้าชุดหนึ่งสามเก้าหนึ่งห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้าศูนย์สามเจ็ด สามเก้าสามแปดสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าเก้า มาต่อการใบนี้ครับ เป็นแนวทางสิบหน่วยบนสามตัว ห้าหกเจ็ด ฝากมาห้าหกเจ็ดดึงห้ากับเจ็ด อดีตที่แล้วสามสี่ห้าก็ผ่านสาม ต่อมาเจ้านี้เลยดับคู่ล่างด้วยเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด ศูนย์หกหนึ่งห้ากลับตัวสองสี่เจ็ดเก้า สามสามแปดแปด ศูนย์เจ็ดหนึ่งหกสองห้าสามสี่แปดเก้า ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดสองหกสามห้าสี่สี่ เก้าเก้า ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่งล่างตัวเดียว ฝากมาวิ่งสาม คู่สามหนึ่ง สามห้า สามแปด รองห้า วิ่งสาม ตัวเดียว แล้วก็ฝากมาสามชุดสองตัว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง มาต่อกันเจ้านี้เลย มนุษย์ล่าฝันน้ำนอง ชุดเด่นบนเน้นตรงหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ สามสองสามสี่ สามหกสามแปด สามศูนย์ ห้าสองห้าสี่ ห้าหกห้าแปดห้าศูนย์ ก็ฝากมาชุดโบนเน้นตรง ต่อมาเลยเจ้านี้แนวทางสิบบนหกตัว เจ้านี้ก็ฝากมาหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า หกเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วสามสี่หกแปดศูนย์สอง แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า ก็ขอบคุณมากเลยต่อมาเจ้านี้ นานาชุดล่าง ดาบขากล่างแปดตัวเดียวฝากมาคู่สามสี่สองสี่หนึ่งสี่ ศูนย์สี่เก้าสี่สามห้าสองห้า หนึ่งห้าศูนย์ห้าเก้าห้า สามหกสองหกหนึ่งหก ศูนย์หกเก้าหกสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด สามแปดสองแปดหนึ่งแปด ศูนย์แปดเก้าแปด ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทาง วิ่งสองตัวล่าง อดีตที่แล้วก็ฝากมาแปดห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าหก ฝากมาเก้าฝากมาหกฝากมาสองตัว เป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเช่นกัน สำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ดับร้อยตัวเดียวหนึ่ง อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหนึ่งตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบคุณอย่างแรงเลย ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เป็นแนวทาง ดับสอนอโบนฝากมาดับศูนย์ ฝากมาดับศูนย์ตัวเดียว ก็ เป็นแนวทางดับสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมากเลยท่านผู้ชม ครั้งนี้หนึ่งสิงหาคมนะท่านเลื่อนมา เป็น สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ดับล่าง ดับล่าง ตัวเดียว เจ้านี้ก็ฝากมาดับหกตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับเจ็ด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับหกหนึ่งตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย สำหรับแนวทางต่อมาเลย เจ้านี้เอ้ยก็ฝากมา สิบล่างหกตัว เป็นแนวทางของเวียงพิงนะ ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าๆ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก แปด สรุปแล้วผ่านหนึ่ง สองตัวท้ายคือหนึ่งหกก็ผ่านหนึ่ง เราไปชมอดีตเก่าที่แล้วกันบ้าง อดีตเก่าที่แล้วก็ฝากมาหก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ หก เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ อดีตที่แล้วก็ผ่านหกนะผ่านหกสิบล่าง หก สองก็ผ่านหกสิบล่าง แนวทางใหม่นี้ครับท่าน เราไป ชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับก็ฝากมาหกตัว เหมือนเดิมเนาะสอง ห้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ก็ฝากมาหกตัว เป็นแนวทางสิบล่างของเวียงพิงก็ ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน สำหรับทุกแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ครับก็ฝากมาแนวทางคู่สองตัว แปดห้า แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เก้าหก ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด และก็เด่นสอง สาม สี่ ก็ฝากมาเป็นแนวทาง อีกหนึ่งใบด้วย ต่อมาเจ้านี้เลยเต็มล่างรักการปีหกสิบหก ก็ฝากมาเต็มศูนย์ เต็มหนึ่งเต็มสอง เต็มสามเต็มสี่ เต็มห้าเต็มเก้า ฝากมาเต็มศูนย์เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสาม เต็มสี่เต็มห้าเต็มเก้านะท่าน เจ็ดตัวเจ็ดเต็มขอบคุณมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย